สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะมาสอนวิธีการทำข้อความกระพริบกระพริบแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นข้อความกระพริบเท่ๆแบบนี้เลยนะครับ โดยในคลิปนี้นะครับเราจะทำในโปรแกรม After Effects นะครับ จะทำไงไปลองดูกันเลยครับ สำหรับคนที่กำลังมองหาไฟล์เทมเพลตต่างๆ ผมมีไฟล์เทมเพลตมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเทมเพลตข้อความแบบยูทูบเบอร์ เทมเพลตหัวเราะแบบยูทูบเบอร์ เทมเพลตปุ่มกดติดตาม และเทมเพลต lower third โซเชียลมีเดีย ไฟล์เทมเพลตทุกรูปแบบสามารถปรับแก้ไขเองได้ทั้งหมด และทุกไฟล์มีคลิปสอนใช้งานแบบละเอียด ใครสนใจไฟล์เทมเพลตนี้กดที่ลิงก์วิดีโอแนะนำใต้คลิปนี้เพื่อดูตัวอย่างและรายละเอียด หรือทักมาหาผมได้ทุกช่องทางเลยนะครับ มาที่โปรแกรม After Effects นะครับ มาถึงก็กด New Composition นะครับ ก็ตั้งกันตามปกติเลยนะครับ ผมก็จะตั้งชื่ออันนี้ แล้วก็ผมจะทำเป็น 4K แล้วก็ผมจะทำเป็น 10 วินะ เพื่อนๆก็ตั้งขนาดกันตามใจชอบเลยนะ แล้วก็ frame rate 30 แล้วก็ duration 10 วินะ กดโอเค ก็สำหรับข้อความแบบนี้นะ เพื่อนๆสามารถเอาไปทำเป็น intro ตัวเองก็ได้นะ อาจจะเป็นแบบตัวข้อความกระพริบกระพริบเข้ามาเนี่ย แล้วก็เอาไปใส่ sound effect เอาไปใส่เสียง เอาไปใส่อะไรเงี้ยทำเป็น intro ได้นะ ผมคิดว่ามันก็ค่อนข้างเท่อีกสักหนึ่งรูปแบบนะ ในคลิปนี้นะ พอมาถึงแล้วเนี่ยก็ให้เพื่อนครับมาพิมพ์ข้อความของเราลงไปเลย เพื่อนๆจะพิมพ์ข้อความอะไรก็พิมพ์กันตามปกติได้เลยนะ ผมจะพิมพ์ข้อความแบบนี้นะ เดี๋ยวผมจะปรับเป็นค่าดั้งเดิมก่อนละกัน ค่าดั้งเดิมที่แบบของเพื่อนๆน่าจะเป็นประมาณนี้ พอเพื่อนๆพิมพ์เสร็จเนี่ยมันก็อาจจะเป็นตัวข้อความแบบนี้ใช่ไหมพอได้แบบนี้เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ปรับเปลี่ยนฟอนต์ ปรับขนาด ปรับอะไรอย่างเงี้ย ผมจะเอาขนาดประมาณนี้แล้วกันพอได้ประมาณนี้เสร็จแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆกดที่ตัว layer ข้อความของเรานะ กดปุ่ม Ctrl Alt Home แล้วก็กด Ctrl Home เพื่อให้มันเด้งอยู่ตรงกลางนั่นเองนะ ไอข้อความตัวนี้เนี่ยเราจะทำให้มันเป็นข้อความที่มีแต่แบบแต่ stroke มันอะเราจะไม่เอาตัว fill ของตัวข้อความนะ ก็ให้เพื่อนๆมาดูตรงนี้ครับ ตรงที่มันเป็นแบบ fill color เนี่ย ให้เพื่อนๆครับมากดตรงคำว่า no fill color มันจะมีตัวขีดค่าสีแดงเนี่ยตัวเล็กๆ ตรงเนี้ยมันจะเขียนว่า no fill color นะ เพื่อนๆกดไปเลยนะ พอกดไปแล้วเนี่ยมันก็จะเติมสีของ stroke ให้เราเองนะ เพื่อนๆก็เดี๋ยวมันคลิกขึ้นมาเปลี่ยนสีได้เลยนะ ใครอยากจะได้สีอะไรก็ตั้งตามใจชอบได้เลยนะ แต่เดี๋ยวผมอาจจะเอาเป็นสีขาวก่อนละกันกดโอเคได้เลย เรื่องสีเนี่ยเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนทีหลังก็ได้นะ แต่ผมจะเลือกเป็นสีขาวไว้ก่อน แล้วก็ตรงนี้ก็มันก็จะมีขนาดของขอบนะ เพื่อนๆจะตั้งเท่าไหร่ก็ตั้งกันตามใจชอบเลยนะ ผมจะเอาให้มันบางๆนิดนึง ผมจะเอาที่สักประมาณ 7ละกัน 7ผมจะเอาประมาณนี้แล้วกันพอได้อย่างนี้เสร็จแล้วเนี่ย เราจะมาทำให้ตัวข้อความมันกระพริบก็ให้เพื่อนเปิดตรงนี้ลงมานะครับ ลูกศรตรงนี้นะ แล้วก็มาตรง Animate นะ แล้วก็มาที่คำว่า opacity นะ แล้วก็ให้เพื่อนปรับตรง opacity นะครับ เหลือ0ไปเลยนะ แล้วก็เปิดตรง lens selector มานะ แล้วก็ให้เพื่อนครับกดปุ่ม alt ค้างนะ กดปุ่ม alt ที่คีย์บอร์ดอะค้าง แล้วก็จิ้มตรงคำว่า offset นะ แล้วก็ให้เพื่อนพิมพ์ไปนะ พิมพ์ตามผมเลยนะ พิมพ์ว่า wiggle นะ แล้วก็ 25 แล้วก็ลูกน้ำ แล้วก็ 50 นะ แล้วก็ enter แล้วเราลอง play ดูว่ามันจะเป็นประมาณไหน เห็นไหม อ๋อ มันก็จะกระพริบไปเรื่อยๆของมันอย่างนี้นั่นเองนะ พอข้อความมันกระพริบเสร็จแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆมาเปิดตรง Advanced ตรงนี้นิดนึงนะ เปิดตรง Advanced ครับ แล้วก็ไอ้ตรงคำว่า Randomize Order เนี่ยให้เพื่อนๆกดจาก off เป็น on นะ กดจาก off เป็น on เรา on เอาไว้อย่างเงี้ยแหละแล้วก็ลอง play ดูมันก็จะกระพริบอย่างนี้นะพอได้อย่างนี้เสร็จแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆพับตรงนี้ไปเลยก็ได้พับไปแล้วก็ให้เพื่อนๆครับเลื่อนเส้น playhead มาไว้สักที่ประมาณ สักประมาณ 2 วิแล้วกันดูตรงนี้นะ 2 วิแล้วก็ตรงนี้นะ 2 วิ ให้เพื่อนๆครับกดที่ตัว layer นี่แหละ แล้วก็กด Ctrl Shift D นะ เพื่อเป็นการตัดแล้วก็ให้มันสร้างไปอีกตัว layer หนึ่งนะนี่ครับ กด Ctrl Shift D นะ กดที่ตัว layer แรกก่อนนะ แล้วก็กด Ctrl Shift D มันก็จะได้ตัวอีก layer หนึ่งมาอย่างนี้นะ แล้วก็ให้เพื่อนๆครับดึงไอตัวเนี้ย ให้มันเหลื่อมเข้ามาสักประมาณ 1 วิกว่าๆก็ได้นะ ประมาณนี้แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาลองดูอีกทีหนึ่งว่ามันโอเคไหมระยะเวลาอะไรพวกเนี้ย พอเราลากมาให้เหลื่อมกันแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆกดที่ตัว layer ด้านบนนะ แล้วก็เราจะใส่เป็นตัว fill ให้มันแล้วนะ เราจะใส่ทั้ง stroke แล้วก็ fill ให้มันก็ให้เพื่อนๆมาเปิดตรง fill ตรงนี้นะ กดที่ไอตัวที่มันกาอยู่เนี่ยกดขึ้นมาแล้วก็อาจจะ double click ก็ได้ double click แล้วก็เลือกสีได้เลยกดโอเค แค่นี้ครับมันก็จะมีทั้ง fill แล้วก็ stroke แล้วนะ ตอนนี้นะเห็นไหมมันจะมีแบบ เต็มตัวอย่างนี้แล้ว มันจะไม่ได้มีแค่ขอบอย่างเดียวนะ พอได้อย่างนี้เสร็จแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆครับเปิดตรงลูกศรตรงนี้ลงมานะไอตัว layer ด้านบนนะ เปิดตรง text แล้วก็เปิดตรงสมมุติมันปิดอยู่อย่างนี้ เปิดตรง Animator 1 นะ แล้วก็เปิดตรง Range Selector นะ อย่างนี้ แล้วก็ให้เพื่อนครับกดตรงนาฬิกาจับเวลาของตัว Start นะ ของใน Range Selector 1 นะ กด นาฬิกาจับเวลาไปเลย ก็คือเพื่อสร้าง keyframe ขึ้นมาอย่างนี้นะ แล้วก็ให้เพื่อนเลื่อนเส้น playhead เนี่ย ออกไปสักประมาณ เกือบสุดของตัวด้านล่างแล้วกันนะ ปรับไปที่ 100 เลยนะ ปรับไปที่ 100 อย่างนี้เลยนะเพื่อนๆเห็นไหม ตรงนี้คือ 100 แล้วก็ไอ keyframe แรกเนี่ยคือ 0 นะ คือ 0มันก็จะเป็นแนวๆประมาณนี้ ลองเล่นดูฟึบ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  มันก็คือไอตัวที่มันเป็นแบบตัวข้อความที่มันมีสีข้างใน มี fill ข้างในเนี่ย มันก็จะค่อยๆกระพริบเข้ามาอย่างนี้นั่นเองนะ ปึ๊บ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  แล้วก็จะเต็ม แล้วก็จะเล่นไปอย่างนี้นั่นเอง ลอง play ดูใหม่ จากที่มันจะมีแต่ขอบใช่ไหม แล้วมันก็จะ มีไอตัวนี้เข้ามาอย่างนี้ ปึ๊บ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  ผมว่าโอเคแล้วกำลังดี พอได้อย่างนี้เสร็จแล้วใช่ไหมให้เพื่อนๆพับตัวนี้ไปเลยนะ พับไปอย่างนี้ แล้วก็ลากคลุมทั้ง 2 ตัวนี้นะ แล้วก็กด Ctrl Shift C นะ เพื่อ Pre-compose มานะ แล้วก็ผมจะเขียนว่า text แล้วกันไม่รู้จะเขียนว่าอะไร text ก็ text ไป แล้วก็เลือก move all นะ แล้วก็กดโอเคได้เลย ตอนนี้เนี่ยมันก็จะมี comp ของมันเรียบร้อย แล้วมันก็จะเป็นแค่ layer เดียวนะ เวลาเราทำงานเนี่ยมันก็จะได้สะดวกขึ้นนะ แล้วก็ให้เพื่อนมาที่ Effect นะครับ หาคำว่า glow G L O W glow แล้วก็ลากคำว่า glow เนี่ยมาใส่ตัว comp นี้นะ พอลากมาใส่เสร็จแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆทำการปรับได้เลยนะ ปรับตามใจชอบเลยนะ เอาเส้นเพจไว้ตรงนี้ก็ได้ แล้วก็ลองปรับดู เพื่อนๆกดที่ตัว glow เนี่ย แล้วก็กด Ctrl D อีกตัวหนึ่งนะ มันก็จะแบบเบิ้ลความเรืองแสงขึ้นอะแบบแสงของมันอะแล้วก็เพื่อนๆก็ปรับตามใจชอบอย่างนี้ ลองปรับดูทั้งตัวบนตัวล่างนะครับ ให้มันแบบ ให้มันเป็นแสงที่เราพอใจอ่ะ ก็ปรับกันไป ผมอาจจะปรับไว้สักประมาณนี้แล้วกัน ของผมจะปรับประมาณนี้แล้วกันนะ แล้วก็ให้เพื่อนๆกดที่ตัว layer นี้นะ ตัว layer text ของเราเนี่ยแหละ แล้วก็กด Ctrl D ขึ้นมานะ พอได้มาอีกตัวแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆกดที่ตัวด้านล่างนะ แล้วก็มาเปิด 3D นะ พอเปิด 3D เสร็จแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆกดตัว R ที่คีย์บอร์ดนะ แล้วให้เพื่อนๆทำการเลื่อนแกน X X rotation เนี่ยทำการเลื่อนไปทางซ้ายอย่างงี้ ลองเลื่อนดู เลื่อนให้มันเป็นแบบมิติประมาณนี้แล้วกัน แล้วก็ให้เพื่อนๆกดที่ตัว text ด้านล่างเนี่ยแหละ กดตัวที่เราหมุนมาเนี่ยแหละ แล้วกดตัว Shift P นะ เพื่อที่เราจะเปิด position มันอีกทีหนึ่งนะ แล้วก็ให้เพื่อนทำการเลื่อนแกน Y ลงอย่างนี้นะ เราจะทำเงาให้มันนั่นเองนะ ผมจะเลื่อนไว้สักประมาณ นี้แล้วกัน พอได้อย่างนี้เสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมจะขยับไอ้2ตัวนี้ขึ้นไปด้านบนหน่อยนะ ผมจะเอาตัวนี้ลงหน่อยนึงอย่างนี้ แล้วก็ให้เพื่อนกด ให้เลือก layer 2ตัวนี้เลยนะ แล้วก็กดตัว P ที่คีย์บอร์ด เพื่อจะเปิด position ทั้ง2ตัวนั่นแหละ เราจะได้เลื่อนพร้อมกันอย่างนี้ แล้วก็ให้เพื่อนมาที่ Effect นะครับ แล้วก็หาคำว่า Gaussian Blur นะ ผมจะพิมพ์แค่ Blur แล้วกัน Gaussian มันพิมพ์ยาก แล้วเราก็ลากตัว Gaussian Blur ตัวนี้มาใส่ในตัวล่างนะ แล้วเราก็มาที่ Effect Control นะ ผมจะพับ Glow ไปก่อน แล้วก็มาที่ Effect ที่เราลากลงมานะ ปรับ Blurriness ไปเลยนะ ปรับไปแบบให้มันเบลอเบลอไปเลยอะให้มันเบลอไปเลยอะ เบลออีกอะ เอาไปอีก ให้มันแบบฟุ้งๆไปเลยอะ ให้มันเหมือนเป็นแสงของข้อความเราอะตกลงมาเห็นไหม ดูโอเคไหม แล้วก็ถ้าเกิดตัวแสงเนี่ยเพื่อนๆคิดว่ามันแบบมันสว่างเกินไป แต่ถ้าเกิดมันสว่างโอเคตามใจเพื่อนๆแล้วไม่ต้องปรับนะ แต่ถ้าเกิดคิดว่ามันสว่างเกินไปเนี่ยเพื่อนๆกดที่ตัวด้านล่างนะ แล้วกดตัว T ที่คีย์บอร์ดเพื่อที่จะเปิด opacity นะ แล้วก็เบามันลง ก็คือเลื่อนมันลงนั่นแหละ ให้แสงมันแบบเบาๆลงหน่อย ประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวผมจะเพย์ให้เพื่อนๆดูนิดนึงนะ นี่ครับ ปึ๊บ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  สวยงาม ถ้าเกิดแสงมันยังแรงไปอีกเราก็ลดไปตรงเนี้ยเพื่อนๆลดได้นะ ลดเพิ่มอะไรตรงนี้ได้หมดเลยนะ ไอตัวแสงเนี่ย ตัวเงาของมัน แล้วก็ถ้าเกิดสมมุติเพื่อนๆอยากจะแบบเปลี่ยนสีใช่ไหมเปลี่ยนสีข้อความเนี่ยเพื่อนๆก็กดที่ตัว text ของเรา แล้วก็มาที่ตรง Effect นะ แล้วก็หาคำว่า fill นะ fill แล้วก็ลากคำว่า fill เนี่ยมาใส่ไอตัว text ของเรา เห็นไหมมันก็เปลี่ยนสีให้เราแล้ว แล้วก็เพื่อนๆทำการเปลี่ยนสีได้เลยนะ ผมจะลองเปลี่ยนสีเป็น สีอะไรดี สี ประมาณนี้ประมาณนี้ พอได้สีที่เพื่อนๆพอใจแล้วเนี่ย เพื่อนๆกดโอเคได้เลยนะ ผมจะกดโอเคสีนี้นะ แล้วก็ให้เพื่อนๆกดที่ตัว fill นี้นะ แล้วกด Ctrl C นะ แล้วก็มากดที่ตัว text ด้านล่างนะ แล้วกด Ctrl V เห็นไหมมันก็จะเป็นสีเดียวกันแล้ว แล้วเพื่อนๆลอง play ดูอีกนิดนึง เห็นไหมผมบอกแล้วว่าไอ้ตัวนี้เนี่ย เราเอาไปทำเป็น intro ก็ได้นะ เราก็ไปใส่ sound effect แล้วเราก็ไปใส่เสียงเพลง intro เรา อ๋อ แล้วก็ให้เพื่อนครับมาคลิกขวาที่แบบพื้นที่ว่างๆนี้นะ แล้วก็เลือกคำว่า new นะ แล้วก็มาที่ null object นะ แล้วก็ให้เพื่อนครับ ผมจะพับตรงนี้ไปก่อน ลากคลุมทั้ง2 layer นี้นะ แล้วก็ลากไอตัวเชือก parent pick whip เนี่ยมาใส่ที่ null object นะ หรือถ้าเกิดใครไม่มี parent and link ตรงนี้เนี่ย ให้เพื่อนๆคลิกขวานะครับ แล้วก็ column แล้วก็เลือกคำว่า parent and link นะ แล้วก็เลือก text 2 ตัวนี้นะ แล้วก็ดึงเชือกตัวนี้เนี่ยมาใส่ที่ null object แล้วก็กดที่ตัว null object นะ กดตัว S ที่คีย์บอร์ด แล้วก็กด shift ค้างนะ แล้วก็กดตัว R มันก็จะเปิดทั้ง scale แล้วก็ rotation นะ ให้เพื่อนทำการหมุนอย่างนี้ก็ได้ หมุนอย่างนี้ หมุนอย่างนี้ ก่อนหมุนน่ะ ให้เพื่อนๆ Ctrl Z กลับมาก่อน เรามาที่เฟรมแรกก่อนดีกว่า เรามาที่เฟรมแรกเนี่ย ให้เพื่อนๆครับ กดที่ตัวนาฬิกาจับเวลาทั้ง scale แล้วก็ rotation นะ ตอนนี้เราอยู่ที่ตำแหน่งปกตินะ แล้วเราก็ลาก keyframe นี้เนี่ยออกไปก่อน เราลากออกไปประมาณนึงอย่างนี้ แล้วก็ให้เพื่อนทำการหมุนได้เลยนะ อยู่ที่เฟรมแรกนะ ทำการหมุนอย่างนี้ แล้วก็ซูม ซูมมาเลย ซูมใหญ่ๆไปเลย อย่างนี้ แล้วก็ให้เพื่อนครับ ลากคุม keyframe 4 ตัวนี้ กด F9 ปุ๊บ แล้วก็มาปรับกราฟนิดนึง ก็คือมาที่ Graph Editor นะ ลากคุม keyframe กด F9 ใช่ไหม แล้วก็มาที่ Graph Editor ตรงนี้ แล้วก็คลิกขวานะ ถ้าเกิดใครไม่ได้เป็นกราฟแบบนี้นะ มาเลือก Edit Speed Graph นะ แล้วก็ลากคุม แล้วก็ลากคุมจุดของเรา แล้วก็ดึงไปทางซ้ายมืออย่างนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วก็กลับมาหน้าเดิม ลอง play ดูนะครับ เห็นไหม มันเร็วไป มันเร็วไป แล้วก็ลาก keyframe ออก ปึ๊บ อย่างนี้ ลอง play ดู ไอ้ตรงนี้เนี่ย ใครอยากจะทำก็ทำ ใครไม่อยากจะทำก็ได้นะ ไอ้ตรงที่แบบให้มันซูมออกมาอย่างเงี้ย อันนี้ก็คือแล้วแต่ หรือเราอยากจะเลื่อนให้มันลงมานิดนึงก็ได้นะ ก็คือให้เพื่อนๆทำการเลื่อนจากตัว null object อย่างเดียวแล้วนะ ตอนนี้กดตัว P ที่คีย์บอร์ด กดที่ null object แล้วกดตัว P นะ แล้วทำการเลื่อนลงได้เลย เราอาจจะเลื่อนให้มันกลางๆนิดนึง แล้วก็ให้เพื่อนๆมาคลิกขวาตรงนี้แล้วกัน แล้วก็สร้าง solid นะ กดโอเค สีอะไรก็ได้ แล้วก็ลากมาไว้ที่ล่างสุดนะ แล้วก็มาที่ตรง Effect นะครับ มาพิมพ์หาคำว่า gradient ramp นะ ผมก็จะลาก gradient ramp มาใส่ในตัว solid ตัวนี้ แล้วเราก็จะทำการ ทำ background ให้มันอ่ะ ผมจะเปลี่ยนตรงนี้เป็น เพื่อนๆก็ background เนี่ยของเพื่อนๆเนี่ยจะปรับยังไงก็ได้ตามสะดวกตามสบายเลยนะ อันนี้ก็คือแล้วแต่เลยนะว่าใครอยากจะได้ background แบบไหน ผมจะตั้ง background ประมาณนี้แล้วกัน ลองดูก่อนว่า work ไหม สีแบบ น้ำเงินน้ำเงินเข้มๆ ลอง play ดูครับ หรือไม่ผมเอาไอตัว keyframe นี้ออกดีกว่า แล้วลองดูว่ามันจะเป็นยังไง ประมาณนี้ก็ได้ เราก็ไม่ต้องซูมเข้าซูมออกเลยนะ ผมว่าอย่างนี้ก็โอเคนะ แล้วก็ถ้าเกิดใครอยากเปลี่ยนสีอีกก็เปลี่ยนกันได้ตามสบายนะ ก็ถ้าเกิดจะเปลี่ยนสี ผมอยากเปลี่ยนสีเป็นสี เขียวแล้วกันสมมุติสีเขียว แล้วเราก็ก๊อปสีตัวนี้ไปได้เลยนะ ก๊อปค่าสีตรงนี้เนี่ยก๊อปไป Ctrl C แล้วก็มาที่ตัวนี้ Ctrl V วางแค่นี้เอง Play เดี๋ยวผมปรับ Full ไปเลยดีกว่า จะได้ชัดๆลอง Play ดูทั้งหมด มันจะ Play ช้านะตอนนี้เดี๋ยวผมปรับแค่ half แล้วกัน ลอง Play ดูใหม่ มันก็จะเป็นประมาณนี้ปึ๊บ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  เห็นไหมไอ้ตัวเงาเนี่ยมันก็จะกระพริบตามตัวข้อความของเรา ลอง play ดูทีหนึ่งปึ๊บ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  ถ้าเกิดเงาเนี่ยใครคิดว่ามิติมันยังแบบกว้างไปแคบไปเพื่อนๆลองมาดูที่เงาได้นะกดตัว R ใหม่ แล้วก็ลองปรับมิติเงาได้นะอย่างเงี้ยให้มันแบบมิติมันนิดๆก็พอ ปรับกันได้หรือจะกดตัว T ถ้าเกิดมันยังจ้าไปอีกหน่อยอย่างเงี้ยผมก็จะลดมันลงอีกหน่อยนึงประมาณนี้ สวยงามสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นไอเดียสำหรับการทำข้อความการทำ intro อะไรอย่างงี้ก็ได้นะเพื่อนๆก็ลองเอาไปปรับแต่งปรับใช้กันได้นะครับสำหรับวิธีการทำในคลิปนี้นะก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับใครมีคำถามสงสัยตรงไหนติดขัดอะไรยังไงอยากให้ผมทำคลิปอะไรสอนนะครับคอมเมนต์มาไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ